ณใต้เปลือกโลก ที่ลึกที่สุดของแผ่นดินเอเชีย ในเงามืดอันนิ่งสงัด ปลาอานนท์ผู้เฝ้าพิภพนิทราอยู่เป็นพันปี พลันแสงเรืองพลังจากลำตัวของมัน ค่อยๆแทรกผ่านความมืด ดวงตาทองคำที่ปิดสนิทมานานแสนนาน ค่อยๆเปิดขึ้นอีกครั้ง โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง เพียงแค่การขยับตัวเบาๆของอานนท์ กระแสน้ำรอบตัวก็แปรปรวนรุนแรง ราวกับมหาสมุทรทั้งผืนพลิกกลับ อัครเรืองแสงบนลำตัวส่องสว่างวาบ แผ่นดินเบื้องบนเริ่มร้าว ราวกับโลกทั้งใบเริ่มสั่นคลอนด้วยแรงจากสัตว์ในตำนานที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล แรงสะเทือนจากเบื้องลึกเดินทางผ่านชั้นหิน เสมือนเสียงสะท้อนแห่งตำนานโบราณ ที่ตื่นขึ้นอีกครั้ง พื้นดินสั่นไหว รอยร้าวเรืองแสงเริ่มแผ่ขยาย บ้านเมืองสถาน โลกเบื้องบนรับรู้ถึงพลังบางอย่าง ที่มนุษย์หลงลืมไปนานแสนนาน ผู้เฒ่าแห่งภูผาผู้รักษาตำราเก่า เงยหน้าขึ้นอย่างหวั่นไหว ในตำรานั้นเล่าว่า เมื่อปลาอานนท์ขยับ แผ่นดินจะสั่นสะเทือน โลกจะตื่นจากความนิ่งงัน และทุกชีวิตต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง กลางเมืองอันวุ่นวาย กลับกลายเป็นความสับสนอนมาน เมื่อแรงจากใต้พิภพพุ่งขึ้นเหนือพื้น ผู้คนไม่อาจเข้าใจได้ว่า นี่คือภัยพิบัติ หรือการตื่นขึ้นของตำนานที่ลืมเลือน นักวิทยาศาสตร์ตรวจคลื่น สัญญาณจากเครื่องวัด ไม่ได้แสดงเพียงแรงสั่นสะเทือน แต่มันคือ คลื่นแห่งชีวิต พลังบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ในความเงียบสงัดของแม่น้ำสายหนึ่ง เด็กหญิงตัวน้อยยืนฟังเสียงจากใต้พิภพ เสียงของปลาอานนท์กำลังเรียกเธอ เธอคือหนึ่งในผู้ถูกเลือก ผู้สื่อสารกับตำนาน อานนท์พลิกตัวครั้งใหญ่ เพียงหนึ่งการพลิกตัว ผืนพิภพทั้งแถบสถาน พลังโบราณกว่าหมื่นปีถูกปลดปล่อย โลกไม่เคยได้เห็นพลังเช่นนี้ มานานนับพันศตวรรษ แม้แต่สัตว์ป่าผู้คุ้นชินกับธรรมชาติ ยังรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจต้านทาน พวกมันรู้ดีว่าสิ่งที่ตื่นขึ้นมานั้น ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิต แต่มันคือธรรมชาติในรูปลักษณ์ของตำนาน นักบวชสวดบทมนต์โบราณ บทสวดโบราณที่เงียบหายไปหลายชั่วอายุคน กำลังถูกเปล่งขึ้นอีกครั้ง เพื่อสื่อสารกับอานนท์ เจตนาไม่ใช่เพื่อหยุดยั้ง แต่มุ่งขอความเมตตา จากพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจมนุษย์ รอยแยกเปิดกลางมหาสมุทร แผ่นดินแตก มหาสมุทรถูกกลืนกิน เส้นแบ่งระหว่างพื้นพิภพ และจิตวิญญาณของโลก กำลังเบาบางลง เมื่อรอยแยกเปิด กาลเวลาถอยหลังสู่อดีตกาลแห่งอานนท์ ความทรงจำของโลก ผุดขึ้นจากห้วงจิตของอานนท์ บอกเล่าผ่านสายตาของเด็กน้อย ภาพอดีตอันรุ่งเรือง เมื่อมนุษย์อยู่รวมกับพลังแห่งธรรมชาติ อย่างกลมกลืน กำลังหวนกลับมา เมืองโบราณใต้ทะเลโผล่ขึ้นมา ซากอารยธรรมเก่าก่อนลอยขึ้นจากทะเล เผยความลับของผู้ที่เคยรู้จักอานนท์ดี เมืองใต้บาดาลไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือบันทึกของอดีต ที่โลกพยายามกลบเกลื่อน เมื่อทุกอย่างสั่นสะเทือนถึงที่สุด อานนท์ก็หยุดนิ่ง สายตาสงบราวกับพ่อผู้มองลูกหลานวุ่นวาย มันไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่เพื่อเตือนถึงพลังของโลก และบทบาทของมนุษย์ในจักรวาล โลกสงบลง เมื่อพลังอันยิ่งใหญ่ผ่านพ้นไป มนุษย์จึงรู้ซึ้งถึงความเล็กจ้อยของตน และความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ มิใช่เอาชนะมัน อานนท์กลับเข้าสู่นิทรา แต่โลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ตำนานมิใช่เพียงเรื่องเล่า แต่มันคือคำเตือน ว่าเมื่อใดที่โลกถูกลืม พลังจะตื่นขึ้นเพื่อเตือนเราอีกครั้ง